ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอาทิตย์ วันที่ 5 เดือนที่ 12 ในหัวข้อเรื่อง ความรักที่ไม่สามารถหยั่งถึงได้ของพระองค์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม มาระโกบทที่ 5 ข้อที่ 27 ถึง 29 เพราะคิดว่าถ้าฉันได้แตะต้องเพียงฉลองพระองค์ ฉันก็จะหายโรค ทันใดนั้นโลหิตที่ตกก็หยุดแห้งไป และหญิงผู้นั้นรู้สึกตัวว่าโรคหายแล้ว พี่น้องคะ ส่วนหนึ่งของข้อพระคัมภีร์หลักของเรา เป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจของผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องเลือด ซึ่งผลักดันให้เธอเดินผ่านฝูงชน ซึ่งเป็นไปไม่ได้ เพื่อแตะต้องพระเยซู เพื่อการอัศจรรย์ พระเยซูไม่ได้สั่นคลอนเมื่อผู้หญิงที่มลทินมาแตะต้องพระองค์ด้วยปราศจากความยินยอมจากพระองค์ พึงระลึกว่าภายใต้ธรรมบัญญัติของโมเสส การที่ผู้หญิงเช่นนั้นจะถูกพบเห็นในที่สาธารณะนั้นเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย ไม่ต้องพูดถึงการสัมผัสกับผู้อื่น เพราะว่าเธอกำลังตกเลือด ซึ่งทำให้เธอเป็นมลทิน แต่พระเยซูซึ่งเปี่ยมไปด้วยความรักและพระคุณเสมอ ตรัสกับผู้หญิงนั้นด้วยความรักเช่นนั้น พระองค์ตรัสว่า ลูกหญิงเอ๋ย ที่หายโรคนั้นก็เพราะลูกเชื่อ จงไปเป็นสุขเถิด ลูกาบทที่ 8 ข้อที่ 48 พี่น้องคะ จงนึกถึงลักษณะนิสัยแห่งพระคุณที่พระอาจารย์มีต่อสตรีผู้นี้ ความรักของพระองค์อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ สิ่งนี้ไม่เสแสร้งและเป็นของพระเจ้า จงพิจารณาด้วยว่า พระองค์ทรงรักษาโรคเรื้อนในสมัยของพระองค์อย่างไร ลูกาบทที่ 5 บันทึกเรื่องราวที่งดงามของวิธีที่พระองค์ทรงสัมผัสและรักษาคนโรคเรื้อน พระคัมภีร์กล่าวว่า ต่อมาที่นั่นมีคนหนึ่งเป็นโรคเรื้อนเต็มทั้งตัว เมื่อเขาเห็นพระเยซูก็ซบหน้าลงถึงดิน ทูลอ้อนวอนพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอเพียงแต่พระองค์เต็มพระทัยเท่านั้น ก็จะทำให้ข้าพระองค์หายสะอาดได้ พระองค์จึงยื่นพระหัตถ์แตะต้องเขา แล้วตรัสว่า เราเต็มใจ จงหายสะอาดเถิด ทันใดนั้นโรคเรื้อนของเขาก็หาย ลูกาบทที่ 5 ข้อที่ 12 ถึง 14 พระอาจารย์ไม่ได้ติดเชื้อจากการสัมผัสกับชายที่ติดเชื้อ แต่พระองค์ทรงรักษาการติดเชื้อ นั่นคือบุคคลประเภทที่คุณควรเลียนแบบ นั่นคือตัวอย่างที่น่าติดตาม ไม่ใช่ผู้ที่แนะนำให้คุณซ่อนตัวจากไวรัส และการติดเชื้อที่พระเยซูประทานฤทธิ์อำนาจให้แก่เราเพื่อรักษา พระองค์พูดในลูกาบทที่ 10 ข้อที่ 19 ว่า นี่แน่ เราให้พวกท่านมีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่อง และให้มีอำนาจยิ่งใหญ่กว่าฤทธานุภาพของศัตรูนั้น ไม่มีอะไรจะมาทำอันตรายพวกท่านได้เลย ฉันได้รับแรงบันดาลใจจากพระเยซู และคุณก็ควรจะเป็นเช่นนั้น จงได้รับแรงบันดาลใจจากความรักของพระองค์ นั่นคือได้รับแรงบันดาลใจจากการที่พระองค์ทรงแตะต้องมนุษย์ที่แตกสลายด้วยความรักใคร่ในสมัยของพระองค์ อย่างที่พระองค์ยังคงทำอยู่ทุกวันนี้ผ่านทางเรา ฮาเลลูยา เอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับธรรมชาติแห่งความรักของพระองค์ ที่สำแดงในและสำแดงออกผ่านทางข้าพระองค์อย่างเต็มที่ ข้าพระองค์แสดงความรัก และการทรงสถิตของพระองค์ต่อผู้ป่วย ผู้เหนื่อยล้า ผู้แบกรับภาระหนักในวันนี้ เพราะว่าข้าพระองค์คือโอเอซิสแห่งความรัก นั่นคือ พระองค์เป็นกระแสแห่งการปลดปล่อย ความสบายใจ ความสดชื่น การพักผ่อน และพระพรแก่ผู้ที่มีปัญหา ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าหนุนใจกับเราในวันนี้นะคะว่า จงได้รับแรงบันดาลใจจากความรักของพระเยซู นั่นคือได้รับแรงบันดาลใจจากการที่พระองค์ทรงแตะต้องมนุษย์ที่แตกสลายด้วยความรักใคร่ในสมัยของพระองค์ อย่างที่พระองค์ยังคงทำอยู่ในทุกวันนี้โดยผ่านทางเรานะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริงยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซูและมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์